ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับลำโพงวินเทจสวยคลาสสิกเสียงดีรุ่นใหญ่ตู้ใหญ่นะครับเป็นรุ่นแบบตู้กับข้าวนะครับตู้ใหญ่ๆนะครับสมัยก่อนภาษาเซียนเขาเรียกกันนะครับว่า ทรงตู้กับข้าวทรงตู้เย็นนะครับตู้ใหญ่มากๆนะครับตัวนี้เป็นลำโพงวินเทจนะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับ Pioneer นะครับ เอส เค แอล เอช อี สามสิบสี่ นะครับตัวนี้ พยายามหาข้อมูลแล้วนะครับข้อมูลก็มีตัวใกล้ๆเคียงแต่ว่ารุ่นนี้นะครับน่าจะทำออกมารองรับกับ นะครับแอมหลอดของ Pioneer นะครับรุ่น รุ่นเอ่อ เอส เอ็กซ์ สามสิบสี่ นะครับซึ่งผลิตปีประมาณ หนึ่งเก้าหกสอง นะครับตัวนี้ อายุประมาณ ห้าสิบเก้า ปีนะครับ ครับความไวสูงนะครับเป็นลำโพงความไวสูงมากๆนะครับเป็นลำโพงสามทางนะครับรุ่นนี้นะครับ ตู้สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับสวยมากๆนะครับตู้ ไม้นะครับผิวไม้นะครับก็มี หลุดบ้างเล็กน้อยนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าอายุเขาเยอะแล้วแต่ก็ถือว่าสวยแต่ไม่ผุไม่บวมนะครับด้านหลังนะครับสวย นะครับด้านหลังก็สวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นตีรุ่นไว้นะครับก็จะมีเครื่องหมายต่างๆนะครับงานของพิเศษนะครับตัวนี้ ระบุข้างซ้ายข้างขวาอย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับสภาพตู้โดยรวม นะครับถือว่าสวยนะครับแต่ว่าคู่มันใหญ่มากนะครับ นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับแอมวินเทจแอมหลอดชนิดต่างๆนะครับนะครับฟังได้ดีเบสดีนุ่ม แน่นนะครับ ลอยเบสใหญ่เบสอลังการนะครับแล้วก็เสียงกลางนี่หวานฉ่ำนะครับชัดเจน เสียงแหลมนี่สดใสไม่มีบาดหูนะครับ ตู้สูงเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรกว้างสี่สิบแปดเซนติเมตรลึกสี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับตัวนี้นะครับ ดอกเบสนะครับขนาดสิบนิ้วเสียงกลาง ขนาดหกนิ้วนะครับแล้วก็เสียงแหลมนะครับขนาดสี่นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ สุดยอดอลังการมากนะครับหน้าหน้าหน้ากากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นผ้าโบราณนะครับนะ สวยงามครับผ้าโบราณสวยงามมากนะครับขอบก็จะเป็นขอบเอ่อขอบโลหะอลูมิเนียมนะครับเข้าตู้นะครับ ใหญ่ครับใหญ่โตมโหฬารนะครับนานๆจะมาสักครั้งหนึ่งครับหายากนะครับรุ่นนี้นะครับหายากจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือดอกเดิมๆไม่มีซ่อมด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันเลยนะครับจะทำการแกะดูนะครับตู้ลำโพงนะครับภายในตู้ลำโพงตู้กับข้าว Pioneer Vintage นะครับ เอส เค แอล เอช อี สามสิบสี่ นะครับตัวนี้นะครับ ผลิตในยุคประมาณ หนึ่งเก้าหกสอง นะครับน่าจะทำออกมาที่เล่นกับแอมหลอดของเขานะครับรุ่น เอส เอ็กซ์ สามสิบสี่ นะครับซึ่งผลิตปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ ความไวนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อย ดี บี นะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสาม ดี บี นะครับเท่าที่หาข้อมูลดูนะครับแต่รุ่นนี้ผมยังหาข้อมูลไม่เจอนะครับเจอแต่รุ่นใกล้เคียงนะครับ นี่ครับดอกลำโพงนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับเป็นเสียงเบสตัวนี้เป็นเสียงแหลมตัวนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับเขาจะมีห้อง ห้องควบคุมเอาไว้ต่างหากนะครับนี่ผมขันน็อตไว้แล้วนะครับปกติจะขันน็อตปิดไว้อย่างนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นใยแก้วนะครับ เอ่อดอกลำโพงดอกเบสนะครับขนาดสิบนิ้วนะครับแม่เหล็กอันนิโก้โบราณนะครับกระดาษอย่างดีเลยนะครับกระดาษต่างๆนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับกระดาษของเขานะครับ สภาพยังแจ๋วอยู่เลยนะครับ นะครับ ผ่านกาลเวลามาห้าสิบกว่าปีร่วมๆหกสิบปีแล้วสภาพยังแจ๋วอยู่นะครับ ส่วนเสียงแหลมนี่นะครับก็ขนาดสี่นิ้วนะครับแม่เหล็กอันนิโก้เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นซีกองความถี่นะครับแหลมกับกลางนะครับก็เดิมๆของเขานะครับ นี่ครับจะเป็นเสียงกลางนะครับ เสียงกลางทำคล้ายๆกับปากฮอนนะครับ ยื่นหน้าออกไปนะครับตัวนี้นะครับ กระดาษก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับแม่เหล็กอันนิโก้เหมือนกันนะครับ นะครับตัวนี้นะครับเสียงกลางขนาดหกนิ้วนะครับหกนิ้วนะครับ นี่ สวยมากครับตู้ใหญ่อลังการนะครับตู้กับข้าว นะครับเหมาะมากนะครับกับแอมวินเทจแอมหลอดนะครับเสียงหวานแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยหายากสุดๆนะครับ สภาพเดิมๆดีๆอย่างนี้นะครับ ดูเลยนะครับดูเลยนะครับ ใครชอบแนววินเทจหรือเล่นแอมหลอดก็อย่าพลาดนะครับยายแก้วยังสภาพดีๆอยู่เลยนะครับไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่ผุนะครับ นะครับเขาทำออกมาดีจริงๆของเขาคุณภาพนะครับ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็จะ ทดสอบเสียงนะครับด้านล่างนี่ก็จะเป็นรูระบายอากาศนะครับระบายเบสออกไปนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเบสเขาจะใหญ่อลังการนะครับพวกนี้นะครับ ครับแนววินเทจนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบเสียงนะครับ ครับทีนี้ก็จะมาการทำการทดสอบเสียงนะครับ เสียงร้องต่างๆแนวลูกทุ่งแนววินเทจนะครับเดี๋ยวลองฟังดูเลยนะครับผมฟังแล้วออกเนียนนุ่มมากนะครับแล้วก็เสียงร้องนี่หวานนะครับ อลังการครับเสียงดีนะครับฟังจริงๆเสียงจะดีกว่าฟังในโทรศัพท์นะครับนะครับและตู้ก็สภาพสวยมากๆหายากมากๆนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันเลยนะครับ
พลัดพรากไกลคู่ ยิ่งอยู่เดียวกลุ้ม อุรา ประหนึ่งชีวา ให้จา บาน ช้ำอื่นหมื่นแสน ไม่แม้นรักทำช้ำนั้น เจ็บระบมเหมือนคมเขียวฟัน เจ็บเจียนตายโท ยังรำพัน เรียกแต่จอมขวัญโปรดหัน มา เฝ้าอาดู โทคุณจากลา โอ้เราใครคนเจ้าน้ำตาความหลังที่ผ่านมา ก็ลืมไม่ได้ ตรงนั้นที่พี่เคยหอม ตรงนั้นดมดอมลูบไล้ ตรงนั้นพี่ทำให้หวั่นไหว แต่พี่ลาล้างไกลใจเศร้า ยิ่งดึกยิ่งเดินทุกคืนเหงา ห่วงแต่สองเรา ขวัญเรียมเอ่ย ไม่หลับ กลับหมอนยิ่งนอนเศร้า แม้ เงาไม่ห่างเลย โอ้ ว่าปาก น้อปาก เคยบอกรักมากไม่จากเลย แต่กลับเฉยเมยดังเจตนา โอ้ว่าใจ น้อใจ มันช้ำมันชอกจนระอา ทุกวันเต็มตื่นกลืนน้ำตาโลกตั้งฉันให้เธอมาฆ่า พี่คงจะสาสมใจ รักเอ่ยก็เลยจากไกล เจ็บระกำช้ำเท่าไรโหยรำให้หรือ ขนา จะกล่าวอำลาแม้ห่างไกลตา น้องยอมตาย
เสียงดีครับออกครบเครื่องนะครับเสียงร้องกังวานมากนะครับเสียงร้องหวานกังวานเสียงแหลมไม่บาดหูเลยนะครับเบสนุ่มแน่นใหญ่อลังการนะครับนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับลำโพงอายุเกือบเกือบหกสิบปีแล้วนะครับความไวสูงด้วยนะครับตัวนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย ดี บี แน่นอนนะครับ นะครับหน้าตาก็สวยนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับของดีนะครับนานๆมาสักครั้งหนึ่งนะครับลำโพงทรง ตู้เย็นตู้กับข้าวนะครับขอบคุณมากครับ